ก็ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราพบกันอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า หลังจากที่มีคนทวงถามมาเยอะว่าตอนนี้ Yamaha Bell Yamaha 80 ไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ก็เนี่ยเริ่มเป็นโครงแล้ว สีแห้งรอสีแห้งสนิทแล้วก็ค่อยประกอบนะเพราะว่ารอ คือที่มันช้าเพราะว่าเราต้องสั่งอะไรนะครับสั่งอะไรเขาสั่งทำมาให้เรานะครับ สั่งพวกท่อพวกตะแกรงพวกเบาะอะไรไม่สั่งเย็บเนี่ยครับมันก็เลยใช้เวลาเยอะหน่อยก็เลยต้องรอนิดนึงฮะเพื่อว่ากว่าอะไรจะมาครบเราค่อยเริ่มทำสีได้ทำอะไรได้นะเพราะว่ามันต้องรอประกอบกันนะครับเดี๋ยวมาชมดูใกล้ๆนะว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะครับ อันนี้นะครับก็ เปลี่ยนล้อให้มันดุๆหน่อยนะล้อให้มันแต่ว่า ล้อเราก็ไม่ต้องถึงกับหนามเยอะๆเอาแค่ล้อกึ่ง dirt bike นิดนึงนะครับจะแนวๆนิดนึง นะครับล้อก็ดำๆดุๆหน่อยนึงเนี่ยประมาณนี้นะครับ บางคนก็เป็น ขาวขาวมุกๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับตัวครอบก็เสร็จแล้วอันนี้ท่อก็ท่อสั่งทำมานะครับ ท่อสั่งทำมานะครับ ท่อสั่งผลิตมานะครับ สั่งผลิตมานะครับสั่งทำมาแล้วก็ตะแกรงนะครับพร้อมกับตะแกรงด้วยนะครับ แกงแล้วก็สั่งตะแกรงมาด้วยนะครับเพราะว่ามันงานมันต้องรอตรงนี้ครับงานรอตรงนี้ที่เราก็เลยช้านะครับ นี่ครับเบาะนะครับ ก็เลยนิดนึง เสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าเราต้องเก็บงานนะครับโช้คนี้เราก็ ใส่ใหม่นะครับโช้คตัวนี้เราใช้ของ โนวานะครับเราใส่โช้คของโนวาเข้าไปของใหม่เลยนะครับ เพราะว่า ต้องการให้มัน สูงขึ้นเพราะว่ายางดอกมันหนาขึ้น ก็ใส่โนวาเข้าไปให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ มาดูบั้นท้ายหล่อๆกันก่อนนะครับนี่สำหรับบั้นท้ายนะครับ ก็ ไฟเดิมๆนะครับติดไฟเดิมๆเข้าไปนะครับ ก็จะดูอาจจะดู ดุนิดนึงนะครับดุครับ นี่ก็สีมาดูสีกันนะครับ ดูใกล้ๆนะครับสีมันก็จะเป็น ขาวแบบขาวมุกนะครับขาวมุกมีเกล็ดนิดนึงนะครับดูนิดนึง นะครับสาวนะครับมันก็จะเป็นขาวแบบ นะครับสังเกตดูนะครับ ผมต้องการให้มันเป็นขาวแต่ถ้ามันขาวอย่างเดียว มันก็จะดูไม่สะดุดตาก็เลยต้องให้มันมีสีขาวออก มุกนิดนึงแต่สีนี้มันพ่นยากเพราะว่ามันสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ต้องห้าม มันไม่สามารถผสมมุกได้เยอะก็เลยต้องใช้เวลาพ่น นานหน่อยนะครับ เก็บสีงานหน่อยนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ อะไรก็มาครบแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่กี่วันเนี่ยครับน่าจะ อีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้วเพราะเครื่องก็ฟิตมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องฟิตแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ ไม่กี่วันเนี่ยครับเพราะว่าผมทำ RC อีก2คันนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ RC ขัดคันนี้ก็ประกอบอะไรเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลามีค่านะครับช่วงนี้นะครับ ไม่อยากอยู่เฉยๆนะเหงานะครับเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ฟังว่า ผมใช้งบประมาณเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่กับ yamaha 80 คันนี้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวรอมาชมกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปสั้นๆนะครับวันละนิดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ